างเตียงแกแอะแอะ อะไรเนี่ยมันเป็นอะไรเอายาพ่นไหม คือมันเกิดความสงสัยไปหมดไง
ผม
คืนนี้มา
โอ้พอพูดมาอย่างนี้ผมเข้าใจแล้ว
ตกปลา
คุณเสมา
ครับ
ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมคุณเสมาถึงเจอผีจังเลย
ไก่ห้วยมหาดครับ
เพราะ
เราไม่จำเป็นที่ต้อง
เพิ่งมาถึงเมื่อกี้เลย
ไปรู้ทุกเรื่องก็ได้ไง
เพิ่งจะลงของกลางเต็นท์เสร็จ
เราไม่จำเป็นที่ต้องเอาตัวเราเข้าไปเสี่ยงก็ได้ไง
เริ่มประกอบกัน
ถูกปะ
แอบไปหว่านปลาเหยื่อมาแล้ว
คือรู้อยู่แล้วว่าที่นั่นมันมีก็พยายามจะเอาตัวเองแบบอยากรู้นะอยากไปอยากรู้เหมือนกันว่าเขาอะไรยังไง
พอได้ตกคืนนี้ ไปดูกันนะ ว่ามีตัวไหมนะครับ
อ๋อผมเข้าใจแล้วว่าที่เจอเพราะอะไรเข้าใจแล้ว
อยู่ไหม วิ่งอยู่อะ
ติดอย่างเนี้ย
ติดแล้ววะ ไอ้มาอยู่ ลากขึ้นไปเลย
อะไรวะเนี่ย
บาบูแน่เลย
โอ้ย
ใช่ไหม
บูดิ
ใช่บูไหม
ไอ้บูเอ้ย
เฮ้ยสายสวยอยู่
ติดที่ริมปากเลย
นี่สายสวยอยู่
ติดอยู่นิดเดียว ข้างบน
ไงมีข้อขึ้นบ้างวะ
หนีคอกเยอะ
ไม่เอาอ่ะ
ๆมันรก มันเป็นหญ้าอย่างเงี้ย
อืม
มันไม่มีจังหวะให้มันเหยื่อวิ่งไง
เจอตะกั่วใหญ่ไปวิ่งไม่ออก มีอยู่20 บาทอะดิซื้อไม่พอ3 ป๋องอะ <laughs> เดี๋ยวแต่รอบนี้ไม่ได้เอาเตามาเพื่อนเอาตะแกรงมาแต่ว่ามันมีเตาตรงนี้น่าจะพอใช้ได้แหละถ่านอะไรเอามาอยู่ เตาถ่าน ไม่ต้องก็ได้มั้งมันมีเตาแต่ว่ามันแตกแหละแต่มันก็ว่าน่าจะใช้ได้นะถามเราอะ มันแล้ววะ อ๋อจัดไป
เอ้า
วันนี้ก็มี
เอาผ้าลงมาด้วยดิ
ไส้กรอกแดงๆแพ็คเดียว เออ โอเคแล้วพอเอารถมันมาป่ะ
เอาเด็กเสิร์ฟ
อ๋อนายเอ็มบอกว่าอยากได้เด็กบ้านลำ ใช่ ขอเน้นขาวๆนะ ฮะ โอ้สบายเลยมา3 ตัวเลยทั้งนั้น โอเคแบบ เออ โอเคแบบ
สบการณ์ลักษณะแบบนี้เยอะไหมอะส่วนตัวของคุณเต๋าเรื่องเล่าอะไรพวกเนี้ย
ส่วนตัวผมจะเป็นคนที่ชอบ เห็นแวบๆอะไรเงี้ยครับตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
อาจจะเป็นความเชื่อคนเหมือน
มีกระย่อนอยู่นั่นอ่ะ กลับอยู่จะมั้ง
ดึงเล่นมอง
เด็ดส่วนเลย ไม่เจอเบ็ดหรือไง
ไปแล้วแป๊บอยู่ตะเพียนนะดิอย่างเงี้ย เอาน้องเตรียมสวิงครับ มุดไปเลย เออ รอจุ่มสวิงไว้ในน้ำ เออจุ่มไว้ข้างหน้าแหละเนมเขาได้นี่เข้า เออ นั่นแหละงั้นแหละ งั้นแหละสวย เพียนทอง เฮียขยันหลุดซะด้วยช่วงนี้
กำลังจะบอกเลยว่ามันเล่นแล้วนะ เยี่ยมเปียกๆเนี่ย
นี่ถึงก็ เอ้า มันไม่จอน
เออถูกว่า
ไม่เหรอเอ้า
นี่มัน5-10
ไปแล้วแป๊บ โอ้ ไอ้น้องหมดกำลังใจแล้วเนี่ย ไปตักปลาไปก่อนลองหัวค่อยๆไม่ต้องรีบ เดินไปจุ่มไว้ และ
ปลาทู
เฮ้ย จะกลับเหรอ <laughs> จะกลับกินคู่เลยฮะ ไปแล้วไปอีกแล้ว
เดี๋ยวไม่พ้น
เฮ้ยทำหน้าที่น้องนั่นโดนแล้ว เกมก็โดนแล้ว มึงหาเก้าอี้ไปนั่งหน้าบาร์เลย
แบบเพียนแน่ไม่งขึ้น บางกูอะ
ดัก โอ้โห
ก็เลยจะขึ้นไปหาอะไรกินเลย
แหม่ยังไม่เจอไซส์เท่าทริปก่อนเอ็มนะ
ไปแล้วไปแล้ว ต้องเอาไปนั่งใกล้ๆแล้วมั้ง
กูว่างั้นนะ อะไรวะน้อง
ยู
โอ้ตาใหญ่เลย
เพียนมันวิ่งรู้ๆ
ใช่หรือเปล่า
อ๋อ หับ
ทางดำว่าแต่ไม่มาเลย
มันยังดีมันยังไม่ค่อยเยอะที่เนี้ยทางดำ
เกี่ยวตา
เฮ้ยเข้าปาก พูด
เดี๋ยวเมื่อหลังให้แทง
เอา
ตีไปแล้วถืออย่างนี้เอ็มถืออย่างนี้เลย
วันนั้นปลาเข้ากำลังดีเลยเหยื่อหมดเลย
ปลากินแล้วเยื่อหมดคุย
ต้องกลัวก่อน ไม่จาง โอ้โห
อะไร
ไม่ทำกับข้าวนี้ละเควิน
เร็วเร็วตามเอ็มมาแล้วเร็วเร็ว เร็ว
เฮ้ยนี่ปลาคางดำ
เฮ้ยปลาอะไรวะ เฮ้ย ไอ้เหี้ยตัวขาวจัด
เริ่มมาแล้วตระกูลปลานิลเริ่มมาแล้ว
อืม
ไอ้
อย่าไปรอ
โอ้โห
ดึงแล้ว
บอกให้เอาไปไว้ใกล้
มีตัวหรือเปล่า วัดว่าวไปแล้ว
เมื่อกี้ถือเลยอะคันอะ ใครมาช่วยชั่วโมงนี้ไม่รู้
หญิงในนั้นจริงๆมันก็เลยมีนักเรียนชายคนหนึ่งปีน จากผนังขึ้นไปแล้วก็โดดลงไปในห้องน้ำนี่แหละครับแล้วก็เปิดประตูจากด้านใน นักเรียนหญิงคนนั้นพยายามปลีกตัวออกมาจะรีบเดินหนีออกจากห้องน้ำแต่ไม่สำเร็จ กลุ่มนักเรียนชายกลุ่มนั้นขวางเอาไว้แล้วก็พยายามลวนลาม ด้วยฤทธิ์ของแอลกอฮอล์ด้วยก็เลยมีการล่วงละเมิดอย่างรุนแรงตรงนี้ขอข้ามไปเลยครับเพราะค่อนข้างรุนแรงมาก ตรง ความรุนแรงนั้นทำให้มันมีเลือดไหลออกมาเต็มครับแล้วด้วยความตกใจบวกกับเริ่มได้สติ ผู้ชายกลุ่มนั้นก็เลยรีบวิ่งกลับบ้านกันตอนนั้นเวลาประมาณ 2 ทุ่ม ซึ่งประตูทุกอย่างมันปิดหมดแล้ว แต่ด้วยความที่นักเรียนกลุ่มนี้ครับเคยมามั่วสุมหลายหนแล้วเลยรู้ดีว่า มันมีทางออกทางหนึ่งเป็นช่องระหว่างบันได คือตรงบันไดด้านข้างมันจะเป็นลูกกรงครับแล้วมันจะมีอยู่2ซี่ที่สามารถถอดได้ เขาเลยดึงออกแล้วก็ออกจากโรงเรียนด้วยกัน ออกทางนี้แล้วก็ปีนกำแพงออกไป สมัยนั้นครับกล้องไม่มีทางโรงเรียนทางรอบๆโรงเรียนมีแต่ป่ากล้วย
ตอบเดียวให้ละ
หลังโรงเรียนติดวัดซึ่งมันยังไม่เจริญเท่าไหร่ นักเรียนกลุ่มนี้วิ่งหนีออกไปครับระหว่างวิ่งออกไปก็เจอลุงรปภและคุณป้าแม่บ้านพอดี เพราะบ้านเขาอยู่แถวนั้นก็เลยทำการจับตัวเด็กผู้ชายบางคนเอาไว้ได้ พอเห็นเลือดติดที่เสื้อก็เลยคาดคั้นว่าทำอะไรมาก็เลยได้ความว่าไปก่อเหตุที่ชั้น 4มา ป้าแม่บ้านเลยรีบถามว่าแล้วเด็กผู้หญิงคนนั้นเป็นยังไงบ้างได้พาออกมาด้วยไหม แล้วเด็กชายบอกว่าไม่ได้พาออกมาปล่อยทิ้งไว้ในห้องน้ำอย่างนั้นเลย พอป้าแม่บ้านกับลุงรปภได้ยินนะครับก็เลยรีบไปที่ชั้น 4ก็ต้องตกใจเพราะสภาพของนักเรียนหญิงคนนั้นน่าสงสารมากๆเสียชีวิตคากองเลือดในห้องน้ำนั้นเลย
ผมจะปล่อยแล้ว ลืม
เฮ้ยขอท่าหน่อย
คุณป้าเลยโทรแจ้งผอ.โรงเรียนผอ.ประสานแจ้งไปยังโรงเรียนที่นักเรียนหญิงคนนี้เรียนอยู่ แล้วตามผู้ปกครองนักเรียนหญิงมาครับพอพ่อแม่เรียนหญิงมาก็ต่อมาก็เป็นเรื่องของคดีความ พอเคลียร์
พี่ได้ไหม มันจะได้นุ่ม
มันนุ่มอยู่แล้ว
ไม่นุ่มเลย
นุ่ม
ให้นุ่มกว่านี้ ก็น้ำหยัง
พี่เราซื้อมาไงของขนมเอามากิน
อยู่นู่นอยู่ในรถหนูไม่
เยอะเลยป้ายเหลืองแบบจะหมดอายุอะ
ที่ไหนวะ
ที่เนี่ยที่มิกซี่
มันต้องทำแบบนี้ไหม
ไม่ต้อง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 
ย่างได้เลยเหรอ
ไม่ต้องสน
ล้างไหม
สวัสดีทุกคน เมื่อคืนเงียบกิ๊บเลย ไม่มีปลาเข้าเลยนะครับ ไม่โดนเลยสักคันตีไว้5 คันนะครับ เดี๋ยวไปลุ้นกันเช้านี้เผื่อมีตะเพียนกิน นะครับแก้เหงา มือก่อไฟแล้วครับ นาแดนครับ สุกไหมครับน้าแดน
ลึกตอนไหนก็ไม่รู้
โอ้โห โคตรตะกับครับ อันนี้มันเทียบมือหน่อยดิอ๋อพันเหรอ สัตว์ใหญ่จัด ตะกับอันเนี้ย ไม่ใช่ปลานิลนะเนี่ย ดูครับเต็มมือ
ครึ่งโลมีนี่
โอ้โห เดือดเกินตัวนี้ เฮ้ยลูกไอโดเหรอ เฮ้ยมึงโชว์กล้องเลยดิ เดินไปหน่อยถอยไปหน่อยถอยไปหน่อย ถอยอีกอีก สวยไป
ถ่ายแล้วปวดแขนเนี่ย